เล่นนะจ๊ะดูบรรยากาศเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นชมบรรยากาศ ดูนกดูไม้ดูวัวดูช้างดูม้า พี่น้องคะ ทักทายจากประเทศออสเตรียนะคะ อากาศดีมากเสียงลมดังแดงแรงแรงแดงแดงดังดังบอพี่น้องเออ ดอกไม้เต็มทุ่งหญ้าเลยค่ะ แต่จะพีคกว่านั้นคือเราพาเพื่อนๆมาดูวัวดู วัวเมืองนอกด้วยนะคะพี่น้องคะ เด็กๆไปแล้ว มาช้าแต่ก็มาค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆนานเลยนะจ๊ะดูดอกไม้พี่น้องค่ะดูผึ้ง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 ที่นี่เยอะมาก นี่เนี่ย นี่ค่ะ ผึ้งธรรมชาติ เขาจะมาแบบพี่น้องจ๋า กินน้ำหวานแล้วที่นี่เขาก็เลี้ยงผึ้งกันแบบ ง่ายมากเลยนะคะนี่คือใช้ แบบในธรรมชาติเลยนะคะพี่น้องจ๋า ทักทายแต่วิวสวยๆของประเทศออสเตรียมองไปทางไหนก็สดชื่นจ้ะช่วงนี้อาจจะลมแรงหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่า อย่างที่บอกนั่นแหละอากาศมันดีนะจ๊ะเนาะ มึงว่าฝูงนี่ สาวน้อยยืนรออยู่ตรงนู้นอยู่ แคลรี่รถมาระวังรถลูก แคลรี่หลบรถกันแล้ว รถมาค่ะพี่น้องค่ะ ดูวัวที่นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆมีเบอร์ด้วยนะคะวัวทุกตัวจะมีเบอร์แล้วก็มีวัวสองตัวนั้นเป็นลูกผสมเป็นแบบขนหนาๆไหมพี่น้องคะ วัวสองตัวนั้นเขาจะขนแบบขนหนาๆเนาะ วัวหน้าหนาวเขาเรียก หรือเขาจะผัดขนอีกทีแม่บ้านไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ออกมานะคะ กินหญ้าตอนนี้เขาเริ่มปล่อยในทุ่งกันแล้วนะคะ ชมบรรยากาศตามเด็กๆไม่ทันแล้วค่ะพี่น้องจ๋าข้าบึงตะงัว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู วัวไอแม่น้ำนะคะนี่คือสะพานที่ปกติแม่บ้านจะมาเดินเล่นแล้วข้างหน้านี่ก็คือ ต้นไอ้นี้ทั้งนั้นเลย คนมานะคะ หันกล้องไปทางอื่นก่อน Servus. <laughs> ไป weiter weiter weiter. Wo ist Cassie Carry? ฮะ
Nein, da hier, da überall.
อีกไป มา
Nein.
โอเค เดี๋ยวบอกป้าซื้อให้นะ นี่จ้ะ แม่น้ำ อันนี้คือแม่น้ำ อันนั้นคือต้นผักของเดียน <laughs> เหรียญผุดเด้อ เนี่ยค่ะแม่น้ำลำสายล่อใหญ่ๆของที่นี่เลยนะจ๊ะ สวยมากวันนี้พาดูธรรมชาตินะคะ adventure กันหน่อย นาทัวร์นะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติของที่นี่เลย แม่น้ำช่วงนี้ไม่ค่อยใสแล้วจ้ะเพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะพี่น้องคะ สดชื่นไปพร้อมๆกัน แต่ตอนนี้ ดิฉันตามลูกไม่ทันแล้วค่ะพี่น้องคะลูกดิฉันเสีย ว้า นะคะ ที่เราเดินมากันนะจ๊ะ สวยมาก คือเด็กๆเขามีอุปกรณ์ในการวิ่งคนละอันสองอันนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ นี่ฉันเจอสะเดาด้วยพี่น้องจ้ะแม่บ้านจะมาสะเดาบุญ สะเดางามงาม แต่ว่า มีเวลาเก็บเดี๋ยวไปเก็บข้างหน้าก็ได้มันเยอะมันจะมีที่ให้นั่งด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ดูสดๆสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ดอกไอ้นี่ก็เริ่มปลิวแล้วพี่น้องค่ะ มันชัดบ่แต่ว่าแม่บ้านเบิ่งในกล้องตอนนี้ จะบอกให้เลยว่ามันไม่ชัดเลยมันเป็นแบบ ไอ้นี่เนาะ มันเป็นดอกไม้ปลิว นี่ค่ะดอกไม้ดอกไม้ป่าพี่น้องดูดอกไม้ป่า ดอกไม้ดอกหญ้าสวยปะ นี่คือดอกไม้แบบว่าสวยมาก สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องพี่เพิ่งดูคลิป ที่เก็บวาทาบิโอสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้กำลังใจน้องนะคะนี่คือทักทายจากประเทศออสเตรียในเวลา จากโมงตอนนี้ บ่าย 3เลยนะคะนี่ก็เลยเอาภาพบรรยากาศที่เก็บผักที่เดินเล่นเพราะว่าของที่ นกอยู่ตรงนี้มันเป็นชนบทนะจ๊ะเนาะชนบทประเทศออสเตรียมันก็จะ ฮะ ยกไปลูกไปค่อนข้างที่จะร่มรื่นหน่อยนะคะมากับสาวน้อยอีกสองมนุษย์น้อยสองตัววิ่งไปแล้วพี่น้องจ๊ะ นี่ก็จะเดินลอดลำน้ำไปแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิยางลอดลำน้ำไปจังซี่เนาะมองนี้มองที่ออก
มีน้ำนะ
บ่มีน้ำแม่เดี๋ยวแม่พาไปขึ้นรถไปซื้อนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ กำลังใจนะคะ สุดบรรยากาศสวย <laughs> นี่ค่ะวันนี้ว่าจะพาไปเก็บผักกูดแต่ไม่รู้ว่าจะได้เก็บไม่ได้เก็บนะคะเพราะแต่ว่าที่แน่ๆคือว่าให้เพื่อนๆพี่ๆเราได้ดูบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ อย่าหันมาเบื้องหน้าแม่บ้านเพราะตอนนี้ ร้อนมาก <laughs> อาหารมาดูหน้ากันสักหน่อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะมากับสาวน้อยนะจ๊ะนี่ค่ะบรรยากาศข้างหลัง แบบว่า เรามากันแบบนี่ถุงสิไปใส่ผักพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปกันต่อค่ะไปตามหามนุษย์นะตรงแถวนั่งเล่นน้ำพี่น้องจ๋าเบิ้ง นี่มันบอลเป็นแม่น้ำมันบอกมันจะเป็นทางจักรยานนี่ได้ทางจักรยาน แล้วอันนั้นกะ เพิ่นก็สิมีหม่องหลวงเพิ่นสิมาเฮ็ดหม่องไว้หานั่งนั่งสมมุติว่าซ้อมมาเฮาไปนั่งนะจ๊ะเฮาก็สิเห็นจังใด สมมติว่าเรามานั่งใช่ไหม เขาก็สิบ่เห็นลูกอันดับแรก แต่เราก็จะดูวิวเหมือนว่ามานั่งดูวิวหมู่บ้านนะคะนี่ก็เป็นหมู่บ้านวินแคลนเป็นหมู่บ้านอย่างนี้นะคะนะ เขาก็สิมานั่งมุง พูดง่ายว่านั่งอาบแดดนั่นนะจ๊ะ แต่สีไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่นะคะ ได้ส่วนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งจัก10 นาทีนะจ๊ะเนาะ คิดถึงทุกคนขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดี ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาอันนี้มะขามน้อยพี่น้องจ๋าอยู่เมืองนอกบ่มีหยังกินนี่ ใบมะขามน้อย แม่บ้านใส่อันนี้ล่ะ แทนใบมะขามน้อยมันสิออกรสชาติเปรี้ยวๆเนาะจ๊ะเนาะเนี่ยเวลาใส่ต้มไก่ นะคะ แต่ว่าหลายคนก็สิหูจักแล้วล่ะเนาะถ้าเบิ่งคลิปเก็บผักหลายๆก็สิเห็นอยู่แต่ว่าถ้าใบแก่ๆมาเนี่ยมันก็สิฝาดพี่น้องจ๋าลักษณะที่คือจะประมาณนี้ นี่ป่าผักกูดแม่บ้านมันอยู่ในเนี้ยพี่น้องค่ะไม่ประมาณสัก มันจะมีเป็นหย่อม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 ใหญ่ๆ7-8ได้หมดนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล เขาก็จะบอกเพื่อนเขากล่องมานะพี่น้องค่ะช่วงนี้ฝรั่งเขาจะมาขี่จักรยานกันเยอะมากแล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าโซนนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะแต่ที่แน่ๆลูกอีฉันไปใช้หิวน้ำพะนะพี่น้องเออ บ้านกับบ่ได้อัน บ่เป็นอย่างไรค่ะถนนเส้นนี้เราไม่ต้อง กังวลนะคะปล่อยเด็กๆไปได้ เพราะว่าเด็กๆก็จะไปลอยอยู่ตรงนู้นละค่ะ นี่แม่บ้านว่าจะมาสะเดาตรงนี้ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ตอนนี้มันออกแดงๆสะเดาแดง แม่บ้านบอกเอาดอกพี่น้องคะฮัลโหล Servus นะคะ ไปดูข้างหน้ามันมีหลายต้นอยู่จ้ะ อยู่นี่ไม่ก็สิเป็นธรรมเนียมประมาณนี้แหละค่ะฮัลโหลสวัสดีอะไรประมาณนั้นนะคะสวัสดี ภาษาสวัสดีภาษาบ้านเพิ่น สวัสดีภาษาบ้านเฮาประมาณนั้น จะฮัลโหลก็คือทั่วไปแต่ค่ะสวัสดี Servus Grüß Gott ฮาเรเรอย่างไปพูดนั่นก็สิเป็นภาษาบ้านเพิ่นไปนะจ๊ะแล้วแต่ถิ่น ว่าเนี่ยเบื้องทางนั้นนะคะเนาะ เป็นการไลฟ์สดที่แบบว่า ไม่ต้องมาดูดอกหน้าแม่บ้านใครๆก็เห็นแล้วนะคะ <laughs> เบิ่งว่าถ่าฉันดูสองคนไปใส่ เอาแคลรี่น้องอยู่ใส่แคลรี่ อุ้ยดิแกสิเดีย ฮะ บ่รู้ อุ้ยสันเร่ โซ <laughs> ไม่พอได้ถ่ายฉันเลย บ้านก็สิอยู่น้ำไรเขาไปยังสั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะหมองใดถึกแดดก็สิเฮ็ดบ้านได้ แต่ถ้าหมองใดบ่มีแดดเพิ่นก็บ่เฮ็ดบ้านนะจ๊ะเนาะ หมองที่ว่าโซนที่เห็นเป็นหมู่บ้านนั่นคือว่าเพิ่นถึกแดดนะจ๊ะแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเขาก็ คือเหมือนว่าฝั่งนู้นน่ะมันจะไม่ค่อยมีบ้านคน แล้วฝั่งตรงข้ามที่บ้านถ่ายกล้องอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีบ้านคนนะคะพี่น้องค่ะ บ้านสถานในเบื้องทางนี้เด้อ ว่าอย่าง เพิ่นยังสวยมาก เขาบ่ปากนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิรู้ทันเขา ฮัลโหล นะคะ โอ้ย ย่างแล่นแล่นแล่น ฟ้าว <laughs> หาคนน้อยบ่พ้อ <laughs> นี่แล่นแล้วเด้พี่น้องจ๋า ตาลายแน่เนาะ แต่ก็รถจอดอยู่ข้างหน้าจ้ะ บ่ได้อันนั้นดอก แค่อยากจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเฉยๆ เขาจะไปรอกันอยู่ตรงไหน ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ถนนใหญ่ ที่เนี่ยเป็นชุมนุมของคนที่มาเที่ยวเยอะมากเลยนะจ๊ะ ที่เนี่ยคนจะ สวัสดีมาดาม คุณณชา บางแก้ว สวัสดีนะจ๊ะ ได้สวัสดีแม่บ้านทักทายจากออสเตรียในวันที่อากาศดีเลยค่ะ พาเด็กๆมาเดินเล่น แล้วทีนี้เด็กๆหายไปแล้ว <laughs> เด็กๆน่าจะถึงรถแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีคนหนึ่งมีรองเท้าสเก็ต คนหนึ่งมีจักรยาน คนหนึ่งมีอะไรนะ สเก็ตบอร์ดนะคะเนาะ ทีนี้เรามีสองขา เราก็เลยแบบว่า ตามหาลูกไม่ทัน <laughs> นี่ค่ะ วิวข้างหลังใครที่มาทีหลังนะจ๊ะ ยังไม่ได้เห็นนะคะเนาะ แม่บ้านจะไลฟ์อีกสักนาทีหนึ่งก็จะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า <laughs> มันเป็นไลฟ์สดที่เหนื่อยมาก คือเดินนะคะเนาะ แล้วตามทางที่แม่บ้านมานะคะ พี่น้องจ๋า มันก็จะมีผัก โอ้ จากสวิส สวิสใช่ไหมคะ ทักทายนะจ๊ะเนาะ แม่บ้านอยู่ออสเตรีย เนี่ยป่าผักทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็ยอดฮอปเห็นไหม กินไม่ทัน แม่บ้านไม่ค่อยได้เก็บนะคะเนาะ ขึ้นเต็มไปหมด มีแต่ยอดฮอปทั้งนั้นเลย คือมันเยอะผักที่นี่นะจ๊ะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะหันให้ดู อ๋อ ทักทายนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์มาก โอเค เดี๋ยวแม่บ้านไปแล้ว ตามหาเด็กๆก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันไลฟ์หน้า เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะเนาะ เก็บเอง ผักเสี้ยนเหรอคะ เอาคุณนะคะ ผักเสี้ยนช่วงนี้ไม่มีแล้วจ้ะ แม่บ้านเคยมีอยู่ มีคลิปทำไว้ให้อยู่นะ ผักเสี้ยนนั้น เพราะว่าผักเสี้ยนมันเป็นอะไรที่แบบว่าแซ่บ แต่ว่าสู้ผักกาดน้ำไม่ได้ นี่จะพามาเก็บอันนี้ตรงนี้ นี่ โอ้ สะเดา ผักเสี้ยนไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะเหมือนว่ามันออกเม็ดแล้ว ช่วงนี้มันออกดอกแล้วนี่ค่ะ สะเดางามบ่ พี่น้องครับ ฮะ มามีมือเดียว ไอ้ยังก็เปิดรถให้เนี่ย <laughs> ได้สามยอดพี่น้อง <laughs> พ่อโน่น้อยบอกว่าไปเปิดรถให้แน่ <laughs> วิ่งแล้วค่ะพี่เป็น พี่ พี่อะไรพี่เบนมาเหรอคะ สวัสดีนะคะแม่บ้านอ่านผิดขออภัยนะจ๊ะนะ เอาตัวชิโร่สบายใบแต่มามาอาจจะชอบ เช้าเช้าเหนียว ไปไปไป วิ่ง นะคะคือมันไม่อันตรายก็อย่างนี้แหละพี่น้องค่ะมันจะมีสะพานให้ลอดไต่รถจอดอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะแล้วฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นผักกาดน้ำที่แม่บ้านไปคั่นส้มผักกาดน้ำผักกาดที่น้ำถ้าใครตามคลิปแม่บ้านอยู่แม่บ้านจะบอกให้รู้ว่า เป็นผักที่ อะไร คั่นส้มแซ่บก็ผักเสี้ยนเด้อ มาอยู่ในน้ำ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งแวบๆ เอ้าแล้วไขกุญแจแล้วแม่ก็เปิดให้แล้วเมื่อกี้ นี่ผักกาดที่น้ำ พี่น้องคะเอายืนขึ้นก่อน นี่ค่ะมันจะอยู่ในน้ำแบบนี้นี่เห็นไหม ขาวๆเนี่ย ซูมซูมซูม นี่นะจ๊ะเนี่ย ดอกขาวๆพี่น้องคะ พระเจ้าพระคุณรุนช่อง จะบอกให้ว่าอะไรรู้ไหมคะพี่น้องคะ แต่ว่าตรงนี้บ้านไม่เก็บเพราะมันอยู่ใกล้ถนนเนาะอยากอายคนโมเมนต์บอก <laughs> มันสิอ่อนกว่าผักเสียนพี่น้องคะถ้าผู้ใดมี แล้วบ้านตอนนี้เก็บผักเสี้ยนไม่เยอะแล้ว แต่ว่าแค่ ผักมันก็จะมีไปเยอะไปหมดในหมู่บ้านเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ในทางนี่ก็คือทางเก็บผักทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นป่าผักเสี้ยน เบิ่ง มื้อนี้ข่อยก็สิได้3ยอดนี่แหละผัก <laughs> บ่ทันแล้ว ไอ้ก็ว่าก็เสียวอันนี้ไปกินพี่น้องจ้ะนี่ ยอดตำแย่ ยอดใหญ่งามขนาดพี่น้องค่ะแต่สิเอาพุ่น แต่ว่าอยู่ข้างบ้านก็มีนะคะนั่นก็เลยบ่ค่อยเก็บปานใดนะจ๊ะเนาะโอเคพี่น้องคะทักทายกันเท่านี้ก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวแม่บ้านจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วอาจจะไปที่สนามเด็กเล่นค่ะพี่น้องจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากเลยนะจ๊ะเด้อ